คือการร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่านักร้องบางท่านเนี่ยก็ไปร้องเพียงแค่กระดาษไม่กี่แผ่น คือผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็นในฐานะอดีตสสแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าพูดในนามรัฐบาลมันไม่น่าจะเกี่ยวกัน คือผมบอกว่ากฎระเบียบที่บ้านเนี่ย สมมติผมเนี่ยอายุประมาณสักสิบสาม สิบสี่ขวบเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ออกกฎระเบียบแล้วคุณห้ามลูกห้ามนอนเกินสามทุ่มนะ กฎระเบียบนี้ก็คือรัฐธรรมนูญของประเทศ วันดีคืนดีเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ พ่อแม่จะมาบังคับผมตอนผมอายุสามสิบที่ผมทำงานแล้วจะมาให้ลูกนอนสามทุ่มได้เหรอ หลักการเดียวกันครับ ผมกำลังยกตัวอย่างว่ารัฐธรรมนูญมันก็เหมือนการใช้ในตามแต่ละกาลเวลา ปีหก ปีหกศูนย์รัฐธรรมนูญบอกว่าอย่างนี้เฮ้ยพอมาเลือกตั้งหกสอง หกหกมันไม่ work อย่างนี้ มันมีหลายมาตรานะครับที่จะแก้ แต่เราไปโฟกัสในเรื่องที่แก้เรื่องประมวลจริยธรรม
ค่ะ
ผมถามว่าขอโทษนะครับ ผมบอกน้องเฟิร์นเนี่ย มีจริยธรรมแค่ไหน คุณบอกสิครับ
อืม
มันวัดได้ไหม
อืม
อ่ะถ้าคุณเขียนให้ชัดเจนเลยว่าหนึ่งห้ามแต่งตัวแบบนั้นสองห้ามดื่มเหล้าสามห้ามเที่ยวผับสี่ห้ามหงุดหงิดใส่คนอื่น คุณเขียนไปเลยได้ไหมอ่ะแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยประมวลจริยธรรม
อืม
คุณไม่มีความซื่อสัตย์เอาแล้วซื่อสัตย์คืออะไร ผมเคยโกหกแม่ แล้วถ้าผมบอกไปว่าผมเคยโกหกแม่
อืม
ผมไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหม
ค่ะ
หรือผมทำงานข้าราชการมาแล้วผมเคยถูกร้องเรียน ร้องเรียนแบบไหน คดีอะไร
ค่ะ อืม
ผลมันเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับ และแก้เนี่ยอย่าลืมนะครับ
อืม
รัฐธรรมนูญมาตรานี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนอย่างเดียวนะครับ มันเลยเถิดครอบคลุมไปถึงวุฒิสภา มันเลยเถิดไปถึงผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆ มันเลยเถิดไปถึงผู้แทนองค์กรอิสระเช่นศาลอัยการนะครับ แล้วก็องค์กรอิสระต่างๆ กกต ปปช ปปส อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้น เขาเรียกอะไรครับ ยังไม่ทันเดินออกมาเลย อย่าเพิ่งไปกลัวว่ามันคือผีหรือนางฟ้า ไปดูรายละเอียดของรายมาตราก่อนว่ามันจะแก้ยังไง
ค่ะ อืม คือคุณจิรายุกำลังจะมองว่าคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ผิดจริยธรรมเนี่ยคือมันตีมันมันตีความได้กว้างเกินไปเพราะฉะนั้นก็ต้องระบุให้ชัดๆไปเลยว่าคืออะไรใช่ไหมคะ
คือมันกว้างไงครับเพราะตีความ ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณเฟิร์นว่าเราตีความว่าซื่อสัตย์สุจริตคืออะไรอ่ะอ่ะ โอเคผมไม่เคยทำอะไรเลยชีวิตผมก็กลายเป็นคนซื่อสัตย์ได้นะถ้าผมไม่ทำอะไรถูกปะ ผมไม่เคยจะบริหารจัดการผมชีวิตผมก็เรื่อยเปื่อยไปเที่ยวโน่นนี่นั่นผมก็สุจริตได้ถูกปะ
อืม
แต่ถ้าคนต้องทำงานแล้วเขาเกิดผิดพลาดอาจจะมีคนไปกล่าวหาเขาไปล่อซื้อเขาไปหลอกล่อเขาทำกระทำความผิดต่างๆแต่เขาพอไปถึงขึ้นศาลแล้วเขายกฟ้อง
ค่ะ
เอ้าเขามีมลทินอ้าวนี่คือซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า
ค่ะ
มันก็ต้องเขียนไปให้ชัด ซึ่งมันจะสอดรับกับอนาคตของลูกหลานที่จะเติบโตขึ้นมามารับใช้พี่น้องประชาชนในสภาและนอกสภา
อืมอืม ค่ะ
อันนี้ผมก็เลยคิดว่าแก้รัฐธรรมนูญบางทีเราไปใส่ไฟจนรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปแก้ทำไมเพื่อตัวเองผมบอกมันแก้เพื่อตัวเองเนี่ยนะครับ มันก็เป็นประโยชน์ต่อทุกคนหรือ
อืม
หรือมันแก้เพื่อตัวเองจริงๆว่านายจิรายุเนี่ยต้องซื่อสัตย์สุจริตเอาแล้วแบบไหน
อย่างคุณเรืองไกรเนี่ยที่เป็นคนร้องในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มาจับจ้องที่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกัน คือคุณเรืองไกรเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดจะแก้จริง ๆ นะ ซึ่งตอนนี้เพื่อไทยก็เสนอร่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเรืองไกรบอกว่าเดี๋ยวจะไปร้องบรรดาสสที่เข้าชื่อด้วยนะคะ คุณจิรายุคิดยังไง
คือการร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่านักร้องบางท่านเนี่ยก็ไปร้องเพียงแค่กระดาษไม่กี่แผ่น
อืม
ผมเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการศาลอัยการองค์กรอิสระมาเนี่ย บางทีแบบเฮ้ยเอาภาระมาโยนให้ผมอ่ะจะร้องคนก็เอากระดาษมาเขียนผมถามว่ากล้าเปิดเผยตัวตนเป็นพยานไหมไม่เป็นไรครับท่านประธานท่านประธานไปสอบเองแล้วกันอ้าว
อืม อืม
อย่างนี้คดีมันจึงลกองค์กรอิสระและลกศาล ถ้าเป็นแพ่งคุณต้องวางเงินคุณถึงจะฟ้องได้แต่ถ้าเป็นอาญาเนี่ยโอเคคุณลักวิ่งชิงปล้นตีหัวเขาอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องเนี่ยผมว่า
อืม
มันมีไม่กี่คนนะ
ไม่แต่คุณเรืองไกรเนี่ยคือคือมองว่าอาจจะเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ถ้าบรรดาสสเขาไปเข้าชื่อกันจริงๆเพื่อแก้ไขละ
ก็นี่ไงแกถึงใช้คำว่าอาจ
รัฐธรรมนูญเนี่ยอืม
เชื่อได้ว่าคิดว่า
ค่ะ
ไม่มั่นใจว่า คือถ้าเป็นผู้แทนราษฎรแล้วแก้อะไรไม่ได้ผมว่าก็ให้ ให้ประเทศนี้มันแปลกๆไปเลยดีกว่าคือกฎหมายมันออกจากสภาเมื่อกฎหมายมันผ่านกาลเวลาไปเราเคยมีกฎหมายวิทยุสื่อสารในวอเนี่ยนะครับใช้ตั้งแต่สองสี่เก้าห้า
ค่ะ
ใครมีวอผิดกฎหมายเดี๋ยวนี้คนไม่ใช้วอใช้โทรศัพท์มือถือกฎหมายก็ยังคงเดิมอยู่ใครไปพกวอดำไปพกต้นติดคุกนะไอ้อย่างเงี้ยมันก็ต้องไปแก้ในสภาหลักการเดียวกันก็เช่นเดียวกันครับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาที่มาของผู้บริหารของประเทศอะไรต่างๆผมว่าความรู้สึกผมนะผมว่ามันต้องแก้ได้
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่บางเรื่องหมวดบางเรื่องเนี่ยที่มันเขียนไว้อย่างเช่นหมวดหนึ่งหมวดสองที่เป็นประสบการณ์อ่ะอันนั้นเขาเขียนชัดถ้าคุณไปแก้ตรงนั้นเนี่ยมันก็อย่างที่เกิดพรรคการเมืองโดนยุงโดนยุบอะไรกันก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้าท่านไปแก้ในมุมต่างๆที่คิดว่ามันมันสามารถแก้แล้วมันพัฒนาชาติไทยให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่มีนักร้องแล้วเดี๋ยวมันไม่มัน มันจะเหงา
ค่ะต้องมีต้องมีตัวละคร
มันต้องมีรัฐบาลทำอะไรโดยไม่มีใครมาขัดแข้งขัดขามันไม่ใช่รัฐบาลหรอกครับเขาเรียกเผด็จการ
ค่ะ ค่ะ โอ้คือแล้วอย่างคุณเรืองไกรเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยจำไม่ได้เหรอเคยมีบทเรียนจากเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยไปแล้วนะโดนไปรอบนึงแล้วนะนี่จะเอาอีกเหรอ
คือสถานการณ์วันเวลาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สถานการณ์ สถานที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยกับเวลาตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นคณะเป็นรองประธานกรรมาธิการนิรโทษกรรมสุดซอยนะครับ ผมเป็นกรรมาธิการนั่งข้างๆคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่งข้างๆอะไรเต็มไปหมด ผมถามว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำเพื่ออะไรเราไม่รู้แต่ตอนนั้นเนี่ย เวลามันก็ไม่เหมือนกับตอนนี้ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศมันอะไรกันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนรัฐบาลเดี๋ยวโน่นนี่นั่นเราสตาร์ฟมาสิบกว่าปีเมืองไทยมันไม่ขับเคลื่อนเลยเกิดมาก็ครูก็บอกมาตลอดว่าเป็นเด็กที่อยู่ในประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมฮะเราเรียนมาเมื่อไหร่มันจะเข้าสู่ประเทศพัฒนาเสียที เราเกิดอีกสองชาติเราจะได้เปลี่ยนประเทศไหมเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ร้องก็ร้องไปเลยครับไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ร้องไปบ่อยๆเนี่ยไม้ฐานหมดมันก็เสียทรงกันไปเองแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะไม่ได้กังวลว่าจะไปซ้ำรอยกับเรื่องของสุดซอยเนาะ
คือตอนผมเป็นฝ่ายค้านผมก็ร้องอะแต่ผมไม่ได้ร้องแบบ
ค่ะ
แค่หายใจผิดก็ก็ร้องแต่ผมก็จะร้องเรื่องสาระสำคัญ
อืม ค่ะ
ก็ปกติครับฝ่ายค้านตอนเป็น ฝ่ายค้านผมร้องเยอะนะและคดีสำคัญสำคัญเสียด้วยซ้ำแต่ไม่ค่อยเป็นข่าวเพราะเวลาผมไปร้องเนี่ยผมไม่ค่อยแจ้งสื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็ไปยื่นของผมเพราะผมทำสำนวนเสร็จผมก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้บอกสื่อผมจะไปยื่นเลยนะเดินถือเข้าไป
ค่ะ อืม
มันเลยไม่เป็นข่าวไงฮะ
ค่ะ